ในภาพจำลองที่แสดงเห็นการทำงานเซลล์ T พิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิริน เพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็ง แล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด คณะนักวิจัยได้พัฒนาสารสกัด APCO-CAP ที่สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด หลายเท่าและ ที เอช หนึ่ง สองเท่า ดังภาพที่เห็น ทั้ง ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด ต่างก็ไปกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตให้มีความสามารถกำจัดมะเร็งด้วยอานุภาพที่สูงขึ้น นอกจากนี้ด้วยกลไกเดียวกัน เซลล์ T พิฆาตยังสามารถกำจัดเชื้อ เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบ A B C D และ E ตลอดจนเชื้อดื้อยาหรือซุปเปอร์บัคทุกชนิดได้ด้วย